Welcome to the real world.
ก็เข้าสู่วันที่ 143 แล้วนะครับผมก็ความรู้สึกแรกเลยนะที่ได้ iPhone มาคือผมไม่ได้มีความสุขเลยนะครับ เพราะว่าตังค์ที่ผมเก็บมาทั้งหมดมันหายไปเลยอะแล้วก็กับสิ่งที่ผมคาดหวังกับกล้อง iPhone มากๆ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมหวัง ก็ถ่ายจากกล้อง iPhone 15 นะครับ แล้วก็หลังจากที่ซื้อ iPhone เนี่ยเห็นในเงาปะใช้ iPhone ถ่ายอยู่ แต่ดูเงินในบัญชีของผมดิ ก็สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ ตอนนี้เวลาก็ตี 4จะตี 5แล้วนะ ก็ดื่มน้ำเปล่า <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะไปวิ่งนะหลังจากที่ผมไม่ได้วิ่งมาโคตรนานเลยนะ เพราะว่าเรื่องฝุ่น PM เนาะ ตอนนี้ฝุ่นมันก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ ตอนนี้หลายคนอาจอยากจะรู้นะว่าผมใช้ครีมอะไรบำรุงหน้าบ้างนะผมนี่ครับ ผมก็จะใช้เป็น <laughs> ไม่ต้องปิดแบรนด์ก็แล้วกัน เป็นมอยเจอไรเซอร์นะผมจะใช้เป็นอันไหนก็ได้นะผมแบรนด์ไหนก็ได้ แล้วก็จะเป็นกันแดดนะครับ คือแบรนด์ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์นี้นะครับ แต่ว่าผมใช้ตัวที่ใช้แล้วไม่แพ้กับใบหน้านะครับผม ก็เราจะทามอยเจอไรเซอร์ก่อนนะครับ มันจะทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็พอเราทามอยเจอไรเซอร์เสร็จเราก็จะทากันแดดต่อเลยนะครับผม กันแดดก็จะช่วยให้เราป้องกันจากแสง UV ต่างๆเนาะ เวลาไปวิ่งอะไรออกแดดอะไรพวกเนี้ยครับ ก็จำเป็นมากๆเลย จะช่วย save ผิวหน้าของเราได้เยอะเลยนะครับผม ก็แนะนำให้ทาทุกวันนะกันแดดอะขาดไม่ได้เลย มอยเจอไรเซอร์มันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับไม่ค่อยสำคัญเท่ากันแดดมันก็สำคัญแหละแต่ว่ากันแดดผมให้สำคัญมากกว่านะสำหรับตัวผม โอเคประมาณนี้สำหรับการดูแลผิวหน้าของผมเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปวิ่งกันเลยดีกว่า
ธรรมวัฏันเตโยสุขังพลัง
ไม่ได้มาวิ่งนานโคตรเหนื่อยเลย วันนี้มาเส้นทางใหม่ๆบ้างนะครับ อยู่ในป่าเลยนะเรามาเจออะไรใหม่ๆบ้างนะผมที่ไม่เคยมานะดูดิ แบบ เส้นทางวิ่งเทรลเลยประมาณนี้เลยนะครับก็คือผมคาดหวังกับกล้อง iPhone มากเกินไปนะที่จริงคุณภาพมันก็ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมตอนที่ผมยังไม่ได้ซื้อผมคิดว่ากล้องมันจะสวยแบบโหสวยมากแต่พอมาลองจริงๆมันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ก็ยังดีกว่ากล้องที่ผมใช้ปกติเลยนะแต่ราคามันสูงไปหน่อยนะสำหรับ iPhone เครื่องนี้วันนี้นะหลังจากที่ผ่านมาเป็น100 วันแล้วป่ะที่เราถ่ายคลิปแบบนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเรื่องของการฝึกนะครับผมฝึกจิตใจฝึกวินัยอะไรต่างๆนะครับ ก็คือที่ผมบอกว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูพอดแคสต์ฟังพอดแคสต์อะไรเยอะๆนะครับ ก็จะบอกว่ามันก็เปลี่ยนได้จริงๆนะแต่ว่าตัวของเรามันจะยังไม่เปลี่ยนแบบ ฟังแล้วเปลี่ยนปุ๊บเลยคือเราต้องฝึกเรื่อยๆไว้เหมือนความคิดเราจะรู้อยู่แต่ว่าการกระทำของเรามันยังไม่เปลี่ยนง่ายๆนะผมคือเราต้องฝึกฝนพยายามเจอเหตุการณ์บ่อยๆเพื่อที่เราจะได้คุ้นชินแล้วก็ปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นของผมเลยนะอันนี้มาจากประสบการณ์เลยนะผมที่ผมมาเล่าให้ฟังก็คือผมฟังพอดแคสต์นะผมก็รู้แหละว่าต้องทำยังไงบ้างนะผมเป็นคนที่อารมณ์ไม่ร้อนควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่าพูดอะไรไปเรื่อยอย่าพูดอะไรที่มันแบบไม่ควรพูดออกมาครับเราต้องคิดก่อนพูดอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่า ของผมก็ที่ผ่านมานะยังทำผิดพลาดอยู่เลยนะครับผมก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมขับรถกับแม่นะครับแล้วก็แม่บ่นๆอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วผมก็เจอกับอาการแบบว่าตอนกลางคืนรถมันเยอะรถเปิดไฟสูงเข้าตาอะไรแบบเนี้ยครับก็เลยทำให้ผมอารมณ์ร้อนนะตอนนั้นก็โกรธและอารมณ์ร้อนมากๆนะแม่พูดอะไรก็ผมก็แบบเถียงอ่ะแล้วก็มีอยู่จังหวะนึงแม่แบบบอกให้ผมขับไปแล้วก็ผมก็กำลังดูรถอยู่ผมแบบอารมณ์ร้อนอยู่ด้วยแล้วก็ด่าแม่ไปเลยนะว่าแบบ เฮ้ยอยากตายมากหรือไง แบบไม่ดูรถอะไรต่างๆคือมันไม่ควรพูดออกมาครับคำพูดแบบเนี้ยคือเราควรจะพูดดีๆแต่ว่าผมกลับตะโกนออกไปหรือว่าด่าออกไปนะ พอผมด่าออกไปผมก็กลับมาคิดเอ้ยทำไมกูเป็นคนอย่างนี้วะทั้งที่ฟังพอดแคสต์อะไรมาต่างๆแต่ว่ามัน ไม่ได้ช่วยเลยหรอกก็เลยทำให้ผมรู้และตกผลึกว่า เราต้องฝึกบ่อยๆนะไม่ใช่ว่าเราฟังรอบเดียวแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงเลยนะอย่างเช่นผมเคยแนะนำเพื่อนให้ฟังพอดแคสต์นะเพื่อนก็บอกว่าก็ฟังอยู่แต่ว่ามันไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับก็เลยเลือกที่จะไม่ฟังต่อ คืออย่างเงี้ยครับการเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่นมันยากใช่ไหมผมก็อธิบายยากเหมือนก็พยายามอธิบายครับว่ามันต้องฟังซ้ำๆแล้วก็ฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับผมถึงจะทำให้ตัวของเราเปลี่ยนแปลงนะเส้นทางใหม่นะครับยังไม่เคยมาเลยมีแต่สวนเนาะ ก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำวันนี้ผมอาจจะพูดตกหล่นไปบ้างนะแต่รู้สึกว่าคลิปมันจะยาวแล้วนะครับก็จะบอกอีกทีนึงนะผมว่าเป็นการแนะนำเฉยๆนะไม่ได้มีการสอนอะไรนะครับอะไรที่คิดว่าดีก็สามารถเอาไปปรับใช้ก็นำไปปรับใช้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็พิจารณาและคิดดูนะครับผมเดี๋ยวผมขอวิ่งก่อนนะ ทางมีแต่ป่าเขาอะ แอบหลอนอยู่ เจอคู่อริ มาดูกันครับว่ามันจะทำอะไรผมหรือเปล่า แต่ดูไม่น่าทำนะ มื้อเช้านี้กินข้าวผัดนะครับหลังจากที่เราไปวิ่งมานะวันนี้บ้านผมอาจจะยุ่งๆหน่อยนะครับคือเดี๋ยวต้องช่วยงานบ้านเยอะเลยอาจจะไม่ได้ฟังพอดแคสต์อะไรเยอะนะเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ชายจะบวชนะครับผม ความรู้สึกแรกเลยนะที่ได้ iPhone มาคือผมไม่ได้มีความสุขเลยนะครับเพราะว่าตังค์ที่ผมเก็บมาทั้งหมดมันหายไปเลยอะแล้วก็กับสิ่งที่ผมคาดหวังกับกล้อง iPhone มากๆมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมหวังเอาจริงๆตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจแบบ 100% นะว่าผมคิดผิดหรือว่าคิดถูกแต่ที่ผมมั่นใจจริงๆที่ผมซื้อก็ผมคิดว่าน่าจะหาตังค์จากมันได้จริงๆนะครับใช้ iPhone เครื่องนี้มาหาตังค์ให้ผมได้เยอะกว่าที่ผมจ่ายไปของราคามันนะครับแต่อีกอย่างที่ผมไม่แน่ใจว่าผมตัดสินใจถูกไหมเพราะว่าผมเอาตังค์เก็บของผมทั้งหมดมาซื้อเครื่องนี้ตอนนั้นผมไม่ได้คิดวิเคราะห์แบบจริงๆอะครับคือตอนแรกที่ผมคิดไว้อะว่าผมมีตังค์เก็บเยอะมากพอที่จะซื้อ iPhone แล้วก็มีตังค์เหลือเก็บไว้อีกแต่พอไปดูสถานการณ์จริงๆเนาะก็จะบอกก่อนว่าผมใช้วิธีการเก็บตังค์แบบเปิดบัญชีธนาคารมาอีก1บัญชีแต่ว่าไม่ได้เปิดแอปในมือถือนะก็คือเราจะไม่รู้ว่าตังค์ในบัญชีอันนั้นของเรามีเท่าไหร่ผมก็จะแบบทำงานมาได้ตังค์มาก็จะโอนไปบัญชีนั้นเรื่อยๆโอนไปโอนไปคือที่จริงบัญชีนี้ผมกะว่าจะแบบเป็นบัญชีที่จะเก็บซื้อรถยนต์เพราะมันเป็นความฝันของผมมากๆเลยนะการมีรถยนต์อะไรอย่างนี้แต่ว่ามือถือของผมมันกล้องมันไม่ค่อยดีแล้วไงผมก็กะว่าจะแบบเอามาถ่ายคอนเทนต์อะไรแบบนี้แหละครับแต่ในความคิดของผมตอนนั้นก็คือคิดว่าในบัญชีเนี่ยมันมีตังค์เยอะมากๆพอแล้วแต่พอไปดูสถานการณ์จริงๆผมเอาสมุดไปอัพที่ในเมืองนะครับก็เลยดูเอ้ยตังค์มันไม่พอนี่หว่าตังค์มันมีทั้งหมด 13,000 แล้วก็จากนั้นก็ผมก็ไปกดอีกบัญชีนึงซึ่งเป็นบัญชีที่ผมตั้งไว้สำหรับตังเก็บผมจะมี3บัญชีนะครับก็คือบัญชีใช้จ่าย1แล้วก็ตังสำรองตังเก็บอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็3ก็คือเป็นบัญชีสำหรับความฝันของเราที่ผมบอกว่าอยากจะซื้อรถยนต์ ก็สรุปแบบสั้นๆเลยผมก็ทำการถอนตังทั้ง3บัญชีเนี่ยมารวมกันทั้งหมดมันได้มาอยู่ประมาณ 31,000นะครับผมแล้วก็ iPhone เครื่องเนี้ยอยู่ที่ 29,000 หรือว่า 28,000 ผมจำไม่ค่อยได้ iPhone 15 ธรรมดานะตอนนั้นก็คิดอยู่นะผมเอ้ยจะทำยังไงดีวะจะซื้อไหมผมก็มาในตัวเมืองแล้วอุตส่าห์ขับรถมากะว่าจะซื้อจริงๆแล้วสรุปนั่นแหละครับไปไปมาๆยังไงผมก็กับอีกความคิดนึงคิดว่าเราจะใช้มือถือเครื่องนี้หาตังค์ให้เรามาได้มากกว่าที่เราจะจ่ายไป มันก็เลยทำให้ผมตัดสินใจซื้อไปนะจนผมไม่มีตังค์เก็บเลยที่ผมให้ดูในบัญชีว่าเหลือ500อ่ะ <laughs> คือเหลือเท่านั้นจริงๆนะครับและมันก็ทำให้ผมรู้อีกหนึ่งเรื่องนะว่าทั้งหมดที่เราทำมาเราหาตังค์เก็บตังค์มาอะไรต่างๆเพื่อที่จะมาซื้อมือถือเครื่องนี้เหมือนเราจ่ายเวลาของตัวเองไปอะครับทำงานมา3เดือนที่ทำมาทั้งหมดเอามาจ่ายกับเครื่องเนี้ยคือเหมือนเราใช้เวลาทั้ง3เดือนของเราเพื่อมือถือเครื่องนี้เครื่องเดียวอะไรประมาณนี้เนาะเหมือนไม่ได้จ่ายด้วยตังค์อะครับแต่เหมือนจ่ายด้วยเวลาชีวิตของเราทั้ง3เดือนแต่มันก็ยังดีที่ผมคิดว่ามือถือเครื่องนี้จะสามารถทำประโยชน์ให้ผมมันก็อย่างเช่นท่านผู้ชมดูตอนนี้ทำให้วิดีโอมันชัดขึ้นผมก็โอเคอยู่นะแต่ถ้าคิดจริงๆ 30,000 เราเอาไปลงทุนอะไรแล้วก็ค่อยเอากำไรมาซื้อมือถือตรงนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งความคิดที่ก็น่าทำเหมือนกันและขอพูดระบายกับเครื่องนี้หน่อยเอาจริงๆกล้องมันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นอะ frame rate ก็ยังมีกระตุกบ้างคือความคิดของผมว่า iPhone เนี่ยมันสามารถถ่ายวิดีโอได้แบบ60 เฟรมไม่มีกระตุกเลยแต่ พอมาใช้จริงๆมันก็มีกระตุกบ้างนะผมแล้วก็แสงอะไรต่างๆมันก็มีการกระพริบบ้างมีมันไม่ได้เหมือนที่ผมคิดไว้เลยครับแล้วก็การที่จะนำไฟล์วิดีโอจาก iPhone มาลงคอมพิวเตอร์ก็โคตรยากเลยพอจะลงตัดต่อก็ยากอีกมันไม่ใช่ไฟล์ MP4 ครับมันเป็นไฟล์ MOV ก็เลยแบบยุ่งยากไปหมดเลยนะเอาจริงๆ Android ของผมมันง่ายกว่าเยอะมากๆเลยพอมาได้ครอบครองมันจริงๆก็ทำให้รู้ว่ามันไม่เหมือนที่เราคิดเลยนะแล้วก็ไม่ได้มีความสุขอย่างที่เคยคิดว่าถ้าได้ครอบครองมาจะมีความสุขมากๆเนี่ย ผมจะพามาให้ดูก็คือเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมของผมเคยแบบ iPhone ว่าเป็นแบบความฝันพอได้มาถึงจะไม่ใช่3กล้องเหมือนโปรก็เถอะได้มาจริงๆความรู้สึกมันก็ งั้นๆเลยครับ <sighs> ตรงนี้ติดทำไมมันเปิดโลโก้ไม่ได้นะตรงนี้ผมเลยติดแล้วก็ที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆก็แบบอย่าทำตามผมเลยนะมีตังเก็บไว้หลายบัญชีเหมือนที่ผมเคยทำมาแยกเป็นสัดส่วนมีตังสำรองอะไรต่างๆคือผมคิดว่าแบบนั้นมันดีมากๆแล้วครับแบบนี้คือถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้นมันจะทำให้แบบไม่มีตังสำรองและมันอาจจะทำให้เราล้มได้เลยนะเอาจริงๆเรื่องนี้มันพูดยากนะผมทั้งที่ผมก็รู้นะว่าเราควรเก็บตังสำรองไว้อย่าซื้อของเกินจำเป็นทั้งที่ผมสามารถเอาตังประมาณหมื่นต้นๆไปซื้อมือถือ Android อะไรมาใช้ก็ได้ใช่ไหมแต่ผมกลับเลือกแบบเนี้ย ทั้งที่ก็รู้นะแต่มันก็ไม่ทำแบบนั้นกลับมาซื้อแบบเนี้ย <laughs> ตลกตลกกับตัวเองจริงๆ น่าจะใช้เกินจำเป็นแหละครับ ความคิดตอนนั้นผมก็แค่คิดว่า กล้องมันดีขึ้น แล้วก็เหมือนจะไม่ตกรุ่น เพราะว่าเป็น iPhone 15 เพิ่มตังค์อีกไม่กี่บาทก็ได้แล้ว <laughs> แต่มันก็เพิ่มมาจนเพิ่มมาหลายหมื่นเลย ความรู้ที่ได้เรียนมาทั้งหมดเกี่ยวกับการบริหารการเงิน ก็มา ผิดคำพูดตัวเองตรงนี้แหละครับ ผมก็รู้สึกเศร้าๆอยู่ที่ตัวเองเลือกทำแบบนี้ แต่ก็คิดบวกครับ เราจะมาเศร้าไม่ได้เพราะว่าผมปฏิบัติไปแล้ว ผมก็คิดว่ามือถือเครื่องนี้สามารถทำตังค์ให้ผมได้มากกว่าเดิมแน่นอน โอเค